สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานไม่มานะครับฮานอยปกติเจาะนะครับฮานอย VIP มาตัวรองนะครับ ฮานอยพิเศษจัดไปนะครับเบิ้ล4รอบติดนะครับเบิ้ล4รอบติดสุดยอดมากครับจะมารอบที่5ไหมก็ระวังให้ดีนะครับส่วนตัวผมค่ำคืนนี้เอาไม่ใช่ค่ำคืนนี้ครับช่วงเย็นๆวันนี้ผมชอบ8ครับ ชอบ8ชอบ9ชอบ9ชอบ8ครับขอให้มาทั้งคู่นะครับเนาะชอบ9เล่น9ชอบ8เล่น8ส่วนตัวผมชอบ8มากกว่า9นิดเดียวครับ18 68 98ครับ09 19 69ครับ มัด1เข้าไปครับผม118 188 168 198 101ขอประทานโทษครับ109 119 199แล้วก็169นะครับ เนาะก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ